สวัสดีครับผมพี่น้องปองปายสุภสุนครับสวัสดียามเช้าครับอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับเช่นเก่าเช่นเคย เพิ่มเติมคือช่วงนี้ว่างงานครับเนี่ยครับนะครับฝากไว้ได้ไหมเด้อสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับ เวทีเครื่องเสียงนะครับ ชุดมินิชุด on tour นะครับชุด F นะครับ มีหลากหลายขนาดนะครับ รถเวทีก็มีนะครับรถเวทีนี่ครับรถเวที รถติดเครื่องเสียงระบบไฮดรอลิกเราก็มี12ล้อนะครับรถแห่12ล้อก็มีรถแห่6ล้อก็มีรถแห่4ล้อก็มีนะครับ กำลังซ่อมแซมอยู่แล้วครับเครื่องปั่นมีปัญหาก็ได้ซ่อมแซมแล้วลุงโทนี่กำลังซ่อมครับนี่ออก การออกงานครับไปแห่ไปเดี๋ยวนี้โทน ราคาบ่แพง 2-3 พันก็ไปกับแถวบ้านมาเลย ไปไกลเนี่ยก็4,000 5,000จานพ่อน เอาไฟต้องซ่อมมา ของเขาบ่เอาไฟเขามาซ่อมแล้วบ่ บ่ได้ซ่อมบ่ ได้แล้วบ่
บอกให้ยกก็ยก
ร่างขาใส่ขามาเห็นไปใส่ถ้ามันหนักรถ
โคตรเบิดไปให้
คนเบิดก็หาร่างใส่ที่ นี่ร่างอ่ะ นี่ครับ
เอาหน่อยนะเอา
บนสายยันสาวฮะ
เอาลังมือเจอใส่ลัง
โอ้มันนั่งใหญ่โพดมันหนักรถ
เอาลังไฟไปใส่ขาไม้
บรรยากาศยามเช้าๆนะครับอากาศดีๆครับ แต่สายๆมาเที่ยงมาอากาศเริ่มร้อนนะครับเด้อนะครับ ปีนี้เขาว่า อากาศจะร้อนถึงร้อนมากเลยทีเดียวนะครับ ดูแลสุขภาพนี่ด้วยครับ FC ทุกท่านพี่น้องทุกท่านครับผมเพราะว่า แต่ชาวเครื่องเสียงทุกท่านด้วยนะครับ เมื่ออากาศมันร้อน ประเทศไทยมีพายุโซนร้อนฝน อันตรายนะครับเด้อปีนี้ เตรียมรับมือกันให้ดีครับสำหรับเวทีเครื่องเสียงทุกๆท่านครับผมเด็ดโครงสร้างให้ดีๆเด้อครับผม เดี๋ยวพาชมยามเช้าที่โกดังเฮากะเป็นจังซี่นะครับ เงียบเหงาช่วงบ่มีงานเพิ่นเริ่มออกวันที่เก่าเมื่อคืนก็ออกไปอยู่หน่วยนึงครับมินิ14 F1 อ่ะนะครับในตัวเดียวเป็นทั้ง F เป็นทั้งมินิครับ บริหารโดยท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับไปไม่มิกเสียงเองครับผม ฝากไปนะครับทางอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเฮา1997อยากได้ เวทีเครื่องเสียงหมอดอกหมอรำนักดนตรีเซนเซอร์ได้เบิดครับจ้างครบวงจรได้ครับกับท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับผม จากมาผมก็ได้ครับ จากมาผมก็รับ อยากลองให้ผู้ใดอยากได้ หมอรำผู้ใดอยากได้นักดนตรีผู้ใดอยากได้แดนเซอร์ผู้ใดกับมีเบิดทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเรารับงานให้ โดยสำนักงานอุบลสายัณต์ซาวด์1997นำทีมโดยท่านสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับผม บ่ท่านเตือนอยู่มานี่ รถจอดผมไปงานมากเมื่อคืนนี่ไปมีเสียงมา ส่วนลูกทีมก็ไปงานต่อละมั่งมานี่วันที่7ครับวันนี้7มีนาคมครับ เมื่ออื่นประดามอื่น8 9นี่เริ่มออกการออกงานกันแล้วครับ นี่มือเดียวกัน วันที่9นี่ทีมงานออนทัวร์2อุบลสายัณต์ซาวด์1997ทีมงานผมเองก็จะเดินทางไปที่ นี่ใกล้ๆนี่ครับบุญทริกนี่ติดพี่บุญนี่ครับบุญที่บ่ไกลครับผมไปลงให้ ศรีจันทร์วีศรีกุ้งสุภาพรสายหลักครับโอ้สุดยอด ไอ้หมอรำสิ่งยุคเก่าๆครับผม เติบโตดังมากับอาจารย์สายันกันครับนี่อาจารย์สายันตั้งแต่ เฮ็ดอยู่หน่วยเดียว2หน่วยหน่วยหนึ่ง ประมาณเวที7ขาสมัยตะกี้เนาะครับเนาะโอ้ กุ้งสุภาพรสายหลักท่านอาจารย์ศรีจันทร์วีศรีผมก็เคยไปประจำกับเพิ่นกับท่านอาจารย์ศรีจันทร์วีศรีแต่สมัยตะกี้ครับ นี่ครับบริเวณโกดังบนไซส์ซาห้องกะ นี่ครับตลอดจอดครับทีมงานบ่ทันตื่นครับผม นะครับเบิ่งเอาเลือกเอาจากไหนยัง ภาพยนตร์ก็มีครับจอ LED เราก็มี ขอบคุณทุกคนครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ